บ่มีดอก เวลานั้นหายาก เวลานั้น แต่ว่าก็ต้องแบ่งเวลา จักเล็กจักน้อยค่ะ ทำไปวันละเล็กเล็กละน้อย เดี๋ยวก็ได้กินเอง ก็จะได้เฮ็ดงานหางานไว้ถ้าส่งก่อน หางานไว้ถ้าส่งให้พี่ให้น้องเบิ่ง พริกมันก็เหี่ยวเฉาเนาะค่ะ เหี่ยวเฉา ขอบบุญขอบคุณในการรับชมเด้อพี่น้องค่ะ อันคลิปนี้ก็ฝากไว้เด้อค่ะ อันเว้าไว้พี่พรก็หลงคือกันเนี่ย มาปลูกไว้นี่ เพิ่นก็กำลังงาม เป็นผักเป็นผลไม้ในฮั้วในสวนนี่ล่ะ บ่ได้มีอิหยัง บ่ได้มีหยังมาอ้างพ่อพี่น้องดอก แล้วพี่พรก็จะได้เก็บฮอดพุ้นนะ ล่วงไปหาต้นพริกพุ้น กำลังเหลืองค่ะ เก็บไปอันนั้นไว้ตากแดดค่ะ พี่น้องค่ะ ตากแดดไปผึ่งไว้ เพราะว่ากินมื้อละหน่วยก็บ่ถืก ลางเทื่อก็บ่มีดอก เวลานั้นหายาก เวลานั้น แต่ว่าก็ต้องแบ่งเวลา จักเล็กจักน้อยค่ะ ทำไปวันละเล็กเล็กละน้อย เดี๋ยวก็ได้กินเอง พี่พรก็หลงคือกันเนี่ย มาปลูกไว้นี่ เพิ่นก็กำลังงาม ก็กิน ลางเทื่อก็กิน ลางเทื่อก็บ่ได้กินเนาะ อันนี้ก็แตงไทย มันก็กำลังเท้าเครือ แตงไทยกำลังเท้าเครือ กำลังเป็นดอก เป็นดอก บ่มีดอก เวลานั้นหายาก เวลานั้น แต่ว่าก็ต้องแบ่งเวลา จักเล็กจักน้อยค่ะ ทำไปวันละเล็กเล็กละน้อย เดี๋ยวก็ได้กินเอง อันนี้ก็ว่ามันจะได้หดบ่ นี่คือเป็นแห้งๆ <coughs> เป็นแห้งๆ พริกก็จะเป็นแบบว่าสิเหี่ยวๆ ลงจักหน่อยนี่ สงสัยจะได้หดมั้งนี่ น้องว่าเบิ่งผักเสี้ยนอีกแล้วนี่ เก็บมื้อนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เก็บมื้อนั่นออกดอกอีกแล้ว สิได้มาหญ้าได้มื้อนี้ สิได้มาหญ้าเบิ่ง เก็บมื้อนี้ก็ว่ามันจะได้หดบ่ นี่คือเป็นแห้งๆ <coughs> เป็นแห้งๆ พริกก็จะเป็นแบบว่าสิเหี่ยวๆ ลงจักหน่อยนี่ สงสัยจะได้หดมั้งนี่ ก็ได้ปลูกค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ปลูกฝังหยังก็ซ่าง ก็ต้องใช้มีเวลา ต้องให้เวลาค่ะ จักเล็กจักน้อย บ่มีเวลาหลายก็เวลานี้ เฮ็ดละนิดๆ หน่อยๆ เดี๋ยวก็เป็นความจริง เดี๋ยวก็เป็นความจริงเนาะ เนาะ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง อันนี้ก็เอาออกค่ะ แต่กี้แดดแฮงก็เอานี่กั้งไว้ เพราะว่าต้นพริกเพิ่นก็จะอันนี้เนาะ คันบ่กั้งไว้ต้นนั่นเอง ท่านผู้ใด ถอดดอกอีกแล้ว เป็นดอกแล้วนี่ ใหญ่ละคราวเดียวนี่ แตกมาแล้วนี่ จะได้เก็บอีกละ จะได้เก็บคั้นส้มละ ก็จะได้เฮ็ดงานหางานไว้ถ้าส่งก่อน หางานไว้ถ้าส่งให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก็จะได้เฮ็ดงานหางานไว้ถ้าส่งก่อน หางานไว้ถ้าส่งให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ พี่น้องคะ แล้วพี่พรก็บ่มีหยังสิให้พี่ให้น้องเบิ่ง แล้วพี่พรก็ให้พี่น้องเบิ่งได้แค่นำฮั้วนำสวน เป็นผักเป็นหยังจั่งซี้ล่ะ คุณนะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เก็บอีกแล้ว พอเก็บอีกแล้ว อันนี้ก็แตงกวา แตงกวา เอ้ย แตงอันนั้นเนาะ แตงไทยบ่ แตงไทยคือแตงกวาแล้วเนาะ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง อันนี้ก็เอาออกค่ะ แต่กี้แดดแฮงก็เอานี่กั้งไว้ เพราะว่าต้นพริกเพิ่นก็จะอันนี้เนาะ คันบ่กั้งไว้ต้นจะเป็นหมอก เป็นอันนั้นล่ะนี่ เป็นดอก เป็นหมาก เป็นหน่วยล่ะนี่ แตงไทยนี่ นี่ ปลูกแต่หน้าแล้ง ปลูกแต่แล้งพุ้น แบบมื้อละหน่วยก็บ่กิน ก็แล้วแต่มื้อเนาะ แล้วแต่มื้อบ่ได้กิน ลางเทื่อก็พี่พรก็หลงคือกันเนี่ย มาปลูกไว้นี่ เพิ่นก็กำลังงาม นะ ล่วงไปหาต้นพริกพุ้น กำลังเหลืองค่ะ เก็บไปอันนั้นไว้ตากแดดค่ะ พี่น้องคะ ตากแดดไปผึ่งไว้ เพราะว่ากินมื้อละหน่วยก็บ่ถืก ลางเทื่อก็ได้เก็บคั้นส้มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จะได้เก็บคั้นส้มอีกแล้วนี่ ทันพอใด เก็บบ่ทันพอใดซ้ำ บ่ทันพออาทิตย์ บ่ทันพออาทิตย์ พอได้มีเวลา ต้องให้เวลาค่ะ จักเล็กจักน้อย บ่มีเวลาหลายก็เวลานิด เฮ็ดละนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวก็เป็นความจริง เดี๋ยวก็เป็นความจริงเนาะ เก็บอีกแล้ว พอเก็บอีกแล้ว อันนี้ก็แตงกวา แตงกวา เอ้ย แตงอันนั้นเนาะ แตงไทยบ่ แตงไทยคือแตงกวาแล้ว ก็จะได้เฮ็ดงาน หางานไว้ถ้าส่งก่อน หางานไว้ถ้าส่งให้พี่ให้น้องเบิ่ง คุณนะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กิน ลางเทื่อก็กิน ลางเทื่อก็บ่ได้กินเนาะ อันนี้ก็แตงไทย มันก็กำลังเท้าเครือ แตงไทยกำลังเท้าเครือ กำลังเป็นดอก เป็นดอก ให้มีเวลา ต้องให้เวลาค่ะ จักเล็กจักน้อย บ่มีเวลาหลายก็เวลานิด เฮ็ดละนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวก็เป็นความจริง เดี๋ยวก็เป็นความจริงเนาะ กิน ลางเทื่อก็กิน ลางเทื่อก็บ่ได้กินเนาะ อันนี้ก็แตงไทย มันก็กำลังเท้าเครือ แตงไทยกำลังเท้าเครือ กำลังเป็นดอก เป็นดอก เป็นผัก เป็นผลไม้ในฮั้วในสวนนี่ล่ะ บ่ได้มีอิหยัง บ่ได้มีหยังมาอ้างพ่อพี่น้องดอก แล้วพี่พรก็จะได้เก็บฮอดพุ้น จะได้มาเก็บแล้วมาเด็ดแล้วนี่ จะได้มาทำคลิปเด็ดอีกแล้วนี่ นี่แหละคือเราปลูกอะไรเราก็ได้กิน ลางเทื่อก็กิน ลางเทื่อก็บ่ได้กินเนาะ อันนี้ก็แตงไทย มันก็กำลังเท้าเครือ แตงไทยกำลังเท้าเครือ กำลังเป็นดอก เป็นดอกนะ ล่วงไปหาต้นพริกพุ้น กำลังเหลืองค่ะ เก็บไปอันนั้นไว้ตากแดดค่ะ พี่น้องคะ ตากแดดไปผึ่งไว้ เพราะว่ากินมื้อละหน่วยก็บ่ถืก ลางเทื่อก็มื้อละหน่วยก็บ่กิน ก็แล้วแต่มื้อเนาะ แล้วแต่มื้อบ่ได้กิน ลางเทื่อก็ได้ปลูกค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ปลูกฝังหยังก็ซ่าง ก็ต้องนั่นเอง ท่านผู้ใด ถอดดอกอีกแล้ว เป็นดอกแล้วนี่ ใหญ่ละคราวเดียวนี่ แตกมาแล้วนี่ จะได้เก็บอีกละ จะได้เก็บคั้นส้มละ บ่มีดอก เวลานั่นหายาก เวลานั่น แต่ว่าก็ต้องแบ่งเวลา จักเล็กจักน้อยค่ะ ทำไปวันละเล็กเล็กละน้อย เดี๋ยวก็ได้กินเด้ พี่น้องว่าเบิ่งผักเสี้ยนอีกแล้วนี่ เก็บมื้อนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เก็บมื้อนั่นออกดอกอีกแล้ว สิได้มาหญ้าได้มื้อนี้ สิได้มาหญ้าเบิ่ง เก็บมื้อ จะได้มาเก็บแล้วมาเด็ดแล้วนี่ จะได้มาทำคลิปเด็ดอีกแล้วนี่ นี่แหละคือเราปลูกอะไรเราก็ได้ จะได้เอาน้ำ จะได้รดผักรดต้นไม้ละมั้งนี่ นี่ แล้วพี่พรก็มาเฮ็ดคลิป อัดคลิปไว้ก่อน อัดคลิปไว้ก่อนก็จั่งได้เฮ็ด ออกจะเป็นหมอ เป็นอันนั้นละนี่ เป็นดอก เป็นหมาก เป็นหน่วยละนี่ แตงไทยนี่ นี่ ปลูกแต่หน้าแล้ง ปลูกแต่แล้งพุ้น กินค่ะ ดูปลูกก็ได้ดูกินนะพี่น้องเอ้ย บ่อึดอยากบ่อึดกินดอกนี่ ถ้าดูปลูกนะ ดูปลูก บ่แม่นว่าบ่มีเวลาเฮานั่นเอง ท่านผู้ใด ถอดดอกอีกแล้ว เป็นดอกแล้วนี่ ใหญ่ละคราวเดียวนี่ แตกมาแล้วนี่ จะได้เก็บอีกละ จะได้เก็บคั้นส้มละ จั่งก็ได้ปลูกค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ปลูกฝังหยังก็ซ่าง ก็ต้องใส่ ก็ได้ปลูกค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ปลูกฝังหยังก็ซ่าง ก็ต้อง จะได้มาเก็บแล้วมาเด็ดแล้วนี่ จะได้มาทำคลิปเด็ดอีกแล้วนี่ นี่แหละคือเราปลูกอะไรเราก็ได้เก็บแวะกันหาอยู่นี่นะคะ ขอบคุณในการรับชมนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากดูท้ายคลิปด้วย ถ้ามีน้องโคก็อย่าลืมดูให้กันนะคะ ขอบ จะได้เก็บคั้นส้มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จะได้เก็บคั้นส้มอีกแล้วนี่ ท่านพ่อใด เก็บบ่ทันพอใดซ้ำ บ่ทันพออาทิตย์ บ่ทันพออาทิตย์ พอคุณนะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กิน ลางเทื่อก็กิน ลางเทื่อก็บ่ได้กินเนาะ อันนี้ก็แตงไทย มันก็กำลังเท้าเครือ แตงไทยกำลังเท้าเครือ กำลังเป็นดอก เป็นดอก เป็นผัก เป็นผลไม้ในฮั้วในสวนนี่ล่ะ บ่ได้มีอิหยัง บ่ได้มีหยังมาอ้างพ่อพี่น้องดอก แล้วพี่พรก็จะได้เก็บฮอดผลกินค่ะ ดูปลูกก็ได้ดูกินนะพี่น้องเอ้ย บ่อึดอยากบ่อึดกินดอกนี่ ถ้าดูปลูกนะ ดูปลูก บ่แม่นว่าบ่มีเวลาเฮานะ ล่วงไปหาต้นพริกพุ้น กำลังเหลืองค่ะ เก็บไปอันนั้นไว้ตากแดดค่ะ พี่น้องคะ ตากแดดไปผึ่งไว้ เพราะว่ากินมื้อละหน่วยก็บ่ถืก ลางเทื่อ ลางเทื่อก็นั่นเอง ท่านผู้ใด ถอดดอกอีกแล้ว เป็นดอกแล้วนี่ ใหญ่ละคราวเดียวนี่ แตกมาแล้วนี่ จะได้เก็บอีกละ จะได้เก็บคั้นส้มละ จะได้เอาน้ำ จะได้รดผักรดต้นไม้ละมั้งนี่ นี่ แล้วพี่พรก็มาเฮ็ดคลิป อัดคลิปไว้ก่อน อัดคลิปไว้ก่อนก็จั่งได้เฮ็ด แวะกันหาอยู่นี่นะคะ ขอบคุณในการรับชมนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากดูท้ายคลิปด้วย ถ้ามีน้องโคก็อย่าลืมดูให้กันนะคะ ก็จะได้เฮ็ดงาน หางานไว้ถ้าส่งก่อน หางานไว้ถ้าส่งให้พี่ให้น้องเบิ่ง จะได้มาเก็บแล้วมาเด็ดแล้วนี่ จะได้มาทำคลิปเด็ดอีกแล้วนี่ นี่แหละคือเราปลูกอะไรเราก็ได้กินค่ะ ดูปลูกก็ได้ดูกินนะพี่น้องเอ้ย บ่อึดอยากบ่อึดกินดอกนี่ ถ้าดูปลูกนะ ดูปลูก บ่แม่นว่าบ่มีเวลาเฮานะ ล่วงไปหาต้นพริกพุ้น กำลังเหลืองค่ะ เก็บไปอันนั้นไว้ตากแดดค่ะ พี่น้องคะ ตากแดดไปผึ่งไว้ เพราะว่ากินมื้อละหน่วยก็บ่ถืก ลางเทื่อ ลางเทื่อคุณนะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พรก็หลงคือกันเนี่ย มาปลูกไว้นี่ เพิ่นก็กำลังงาม พี่น้องว่าเบิ่งผักเสี้ยนอีกแล้วนี่ เก็บมื้อนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เก็บมื้อนั่นออกดอกอีกแล้ว สิได้มาหญ้าได้มื้อนี้ สิได้มาหญ้าเบิ่ง เก็บมื้อ เป็นผักเป็นผลไม้ในฮั้วในสวนนี่ล่ะ บ่ได้มีอิหยัง บ่ได้มีหยังมาอ้างพ่อพี่น้องดอก แล้วพี่พรก็จะได้เก็บฮอด จะได้เอาน้ำ จะได้รดผักรดต้นไม้ละมั้งนี่ นี่ แล้วพี่พรก็มาเฮ็ดคลิป อัดคลิปไว้ก่อน อัดคลิปไว้ก่อนก็จั่งได้เฮ็ดกินค่ะ ดูปลูกก็ได้ดูกินนะพี่น้องเอ้ย บ่อึดอยากบ่อึดกินดอก